เนาะนั่งเฝ้าเฮ็ดยังหนึ่งหนึ่ง
ไล่ซ้ายเลยจ้า
นี่นะครับไปหอดตาเลย เลี้ยงไหลสายเลยนะครับ
เมียนจ้า
มีไข่พร้อมมาน้องหนึ่ง
มีไข่พร้อมจ้า
อันนี้เลยน้องหนึ่ง
ไข่เห็ดระโงกเหลืองคักๆนั่น
น้องหนึ่ง
นี่ล่ะไอ้วินนะดอนอืมตัวนั้น
นี่เด้ตูมเพิ่น
โอ้ย พี่ข้าในวิน นี่บักใหญ่เลย
เอาทางนี้มัน
เห็ดมันปูจ้ะ
ผมมียางนะครับบอกอีกเท่านึงเนาะดอกที่หาของหุ่มนี่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกับหนึ่งในวันที่เท่าไรหนึ่งหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้าตรงกับวันเสาร์จ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดนะครับหลังจากเมื่อวานไปหาหน่อไม้กับบักพี่พวนอยู่อำเภอเดชอุดมนั่นนึงเนาะ
จ้า
วันนี้ก็เข้ามาสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดแห้งแหน่มื้อนี้เนาะ
สิได้สิมาเห็นยังเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็แปดโมงสิบแปดนาทีแล้วครับป้าครับ
ป่าจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็จอดรถข้างทางนี่แล้วนะครับเบิ่งเห็ดกอแดงใหญ่ก่อนนะครับในส่วน ยามนี่ครับ พอแล้ววันน้องนึง
โอ้ย
ดอกแหลกแหกมานครับ หันอีกบ่น้องนึง
นี่สามสี่จูมไม่วิน
อ้าว
โอ้ย บ่ได้มาจากมือแล้ววินมันมือที่สามหมมือนี่
ส่วนทางไต่นี่วะ
แม่น เพราะว่ามือนั้นก็ขึ้นสองตาดเนาะ
เมื่อก่อนนี่ไปสองตาดครับ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานนี่ไปอำเภอเดชครับ
โอ้ยมัน
เท่าไดน้องหนึ่ง
เลี้ยงไปเลยเจ้าพุ่นพุ่น
อยู่นี่สาม พุ่นอีกนะครับพุ่น
จูงงาม
พุ่น
พี่ก้อนในวิน พี่ ขาเอ็นไงเลย กินมะขามันก่อน
ก็แดงใหญ่ดอกหนาๆแดงๆงามๆครับ
จ้ะคุณเอาคุณอีก
อีกหนึ่ง
เอาเอาเอา พี่อีกไอ้วินพี่พี่ โอ้ย
อีกคนหนึ่ง
แม่นจ้ะ อุ้ยงามๆเลยใส่ขาเพิ่น นี่ อุ้ยเก่งหวานๆจ้ะ อุ้ยหุ่มนี่เนาะ ยังอีกไอ้วินยังอีก
คนอีกคนหนึ่ง
งามแห้ง
ใส่ละดอกเห็ด
นี่บักใหญ่เลยนี่ โอ้ย ใส่ไหลวินขาเพิ่งขึ้น หัวหน้า มาทางพี่อีกมาทางพี่
ทางนี้หนึ่งหนึ่ง
นี่เด้อวินงามคือเก่า
ยังอยู่ในขางทางคือเก่าอยู่ครับ
ยังอยู่ห่มเดียวอยู่หน่อยวินเนาะ ดี จุ่มเพิ่น
ทางนี้บนหนึ่งหนึ่ง
ทางนี้ก็จุ่มงามๆเลย ต้นต้นนี้แดงน้ำหมากจ้ะ
ทาง หนึ่งหนึ่งแข็งดีได้นี่
เมียนจ้ะ
อ้าว ทางนี้ในบ้าน
เห็ดละโงกจ้า
โอ้ยนะครับ เลี่ยงไหลสายเลยนะครับ
เมียนจ้ะ
อ่าจัดการเลยน้องหนึ่ง
งามๆเลยจ้ะ
ละโงกก็มาลอยออกนะครับ
มีไข่พร้อมหน่อยวินเนาะ
แมน
โอ้ยเทั้งไข่เทั้งจูมเด้อจ้ะ โอ้ยงามๆใหญ่ๆบู๊จูมนี่
ใส่กับเห็ดกอแดงพอดี
จ้ะ เพิ่นนะ
นะครับ
แต่รุ่นสวยเลยจ้ะ
ทางนี้ในบ้าน
เป็นหมูอีกเลยวินเฮ็ดกอทั้งนี้ นี่
เห็ดละโงกแล้วก็กอแดงใหญ่ครับ
มา
ละโงกก็
พี่อีกไอ้วิน
ลอยออกอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ เอ้าตัวนี้เป็นจังไดนี่ได้บ่นี่ ได้ดอกเพิ่นพุ่น ก็อยู่ในพุ่นอีกเด้
ไปอีกหนึ่ง
นี่
มันนี้ก็สิได้นำเมืองเห็ดกอแดงใหญ่กับละโงกนี่แหละเนาะ
พุ่นนะวินพุ่นพุ่นเห็นบ่
ใช่ละ
นี่ นี่งาม โอ้ย
นี่อีกหนึ่ง
โอ้ย
ดอกใหญ่แล้วครับ
ดอกปนน้อยวินเนาะก็ได้เนาะ
แม่น ไปย่าง ย่างก็ได้ต้มก็ได้ครับ ทำน้ำพริกทำป่นเนาะ
จ้ะ
วิธีการหานี่ก็ไปน้ำหมนะครับไปน้ำหมองเคยได้เก็บ สำหรับเห็ดแต่ละชนิดนะครับ ย้ายออกจากหมเห็ดกอกับเห็ดละโงกมา ไปเรื่อยๆแล้วครับ หาเบิ่งอีกยังยาวไกลนะครับเพิ่งเข้ามาน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เลยน้องหนึ่ง
ไข่เห็ดละโงกเหลืองคักๆนั่น
แม่นบ่
แม่นเบิดตัวนั้น
นี่นะครับ เหลือมบ่น้องหนึ่ง
จักสิว่าเหลือมมองไดไอ้วินบาดนี่ไปเบิ่ง ห่มอื่นก็บ่มี
เบิ่งมาสามสี่ห่มแล้วกำลังมาเห็นนี่ครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับห่มเห็ดระโงก
ออกเป็นบางหมองเนาะ
แม่น เด้ตูมเพิ่นหนึ่ง มีไข่ก็มีตูม นั่งมองก็บ่มีหอดไข่บ่มีหอดตูม
มีหอดเห็ด
นี่เด้น้องนึงยุทธนาเนี่ย
เรื่องอารามท่องประกายนี่อีหยังเนาะอุ้ย สองจุ่ม
มีไข่พร้อมบ่น้องหนึ่ง
มีไข่พร้อมจ้ะ
ว่าจีมเล็งเลย
โอ้ยเลือกหน่อยวินเนาะ
ถนัดเฮ็ดอยู่ดอกน้องหนึ่งบ่คือหน่อไม้เมื่อวาน หน่อไม้ต้องให้ผมจัดการ
พี่ เฮ้ยสามจ้ะ
ใส่ตาเฮา
ขูดที่ดินออกก่อนนะวิน
โอ้ได้หลายดอกได้ได้เห็ดระโงกเหลืองนี่เนาะน้องหนึ่ง
อุ้ยเห็นละงูบ่มันสิเป็นสิบเลยบ่ไอ้วิน
สิบกว่าหรือบ่ บิดบาเข้ามานี่ก็สิเป็นโฮมเห็ดกอแดงคือเก่าได้ครับ ในช่วงนี้หาเบิ่งเห็ดสองชนิดนี่ละก่อนครับ เห็ดระโงกกับเห็ดกอแดงใหญ่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
สามเหลี่ยงเลยว่าน้องหนึ่ง
อืม แม่นจ้ะ มีแต่จุ่มจุปุจิปิอยู่จ้ะ
นี่ครับ นี่ครับ กอแดงใหญ่บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะนี่ไอ้วินนี่
เสร็จแล้ว
นี่เด้ถอยมาทางหลังเอ้าบ่เห็นซะบ่
ไม่เห็นเดียวกัน
โอ้ยนะหาเพิ่นบ่ได้เด้
เห็ดดอก
ได้แต่ดอก
นี่เด้
อืม
ตูมเพิ่น
อยู่นี่เคียงคู่จูจีเลยจ้ะ สองดอกจ้ะ
หนึ่ง เห็ดละโงกไหม
สีขาวจ้ะสีขาว
บานแข็งดีเนาะ
จ้ะแม่นอุ้ยแกงได้จ้ะ
ลอยออกหวานนี่บ่เห็ดละโงกนี่
ขาดคะนี่บ่ได้ไอ้วินจักสิว่าจังไร
เนาะ ออกเรื่อยๆหากบ่ทันเห็นหลายอยู่ครับ
บ่เป็นหมู่เป็นผวกเนาะ
บัดบ่มีก็บ่มีเลยคือกันครับ
มันบ่มีบ่เห็นพอดอก
แต่ว่ากำลังสิเริ่มบ่จักนี่เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามันก็เห็นเหลืองแน่หน่อยวินเนาะ
แม่นน้ำ
สีเหลืองนี่เห็นแน่
น้ำบาเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดละโงกแล้วก็กอแดงใหญ่
เห็ดกอจ้า
เห็ดหยังนี่หนึ่งหนึ่ง
เห็ดหน้าเหลมาขาใหญ่แห้งจ้ะไอ้วิน
น่าแลลง
หน้าเหลลุงคน
ทางผู้นี้บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะจุ่มสวยๆโอ้ใหญ่เหมือนเดิม
กอใหญ่คือเก่า นี่ครับ หนึ่งหนึ่งแม่นบ่นี่
แม่นจิละไอ้วินงามๆนี่
นะครับ นี่ก็แม่นนี่นี่เกิดใหม่ๆเบิ่ง ดึงขึ้นมาเลย เนี่ยก็แม่นได้น้องหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
ทางนี้เห็ดระโงก
เห็ดระโงกยังไงวินเนี่ย
เบิ่งทีละเบิ่งไกลๆ <laughs> ดอกหลอกออกเบิดเลยบ่
มี
ดอกนี้ได้บ่
โอ้ยดอกนี่เป็นเสือเพิ่นซะพุ่นนะ
อ่ะปล่อยไว้เป็นเสือนะ
กรอบดำเลย
หมวกเหลืองเนาะ
เมียนจ้ะ
เห็ดเผิงคาลายบ่ตรงนึง
เมียนจ้ะ
ได้บ่
โอ้ได้อยู่ไอ้วินนะ
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็นบ่ตรงนึง
เมียนจ้ะอุ้ยงามดอก
กำลังเห็นดอกที่สองเนี่ยนี่เนาะ
จ้ะ
แม่นอีกบ่ตรงนึง
มีอีกสองจ้ะ
เผิงขาลายหรือว่าเผิงเหมือนแอเนาะ
เมียนจ้ะ
ครับดอกงามๆ ครับ ตัวนี้ตูมเพิ่นนะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
อีกหนึ่ง
จ้ะ พี่ทั้งขาน้องหนึ่งพี่อีกพี่
อีกดอกหนึ่งบ่
เมียนจ้ะ
อ่ะเก็บ
เมืองกระตายวิ่งกระตา
อืม
นั่นคือตัวหมดนี่
ตาหนึ่งอยู่รถคือเก่าบ่
เมียนจ้ะ
หาอีกครับน้ำ นี่ละบริเวณมีดงทึบมีเป็นบาเนาะ
น้ำหอมเพิ่นเนาะ
แม่นเขาน้ำหอมเคยได้เก็บนะครับคือผมบอกจะต้นคลิปนี่แหละ ทางนี้ได้บ้านน้องนึง
โอ้ยทางผมเฮ็ดโกเด้อจ้ะบาทนี้
ก่อแดงใหญ่บ่
หลายดอกพี่จ้า
ก็เอิ้นดอกอยู่ว่าน้องนึง
ครึ่งดอกดอกคือเก่าไอ้วินพี่มาเอาพี่บัดนี้
น้องนึง
นี่ล่ะไอ้วินเอาดอกพี่ก้อนนี่ก็เอิ้นดอกคือกันไดนี่เฮ็ดกอคือกัน
<laughs> หมดเต็มดอกนะนี่งามๆซองนี่ครับ
พี่ บุ้ย ตัวนี้สมบูรณ์แบบแฮง
นี่ครับเบิ่งไกลๆดอกเพิ่น ทางนี้บ้าน
แดงนะจะขายาว เคียงคู่จูจีเลยจ้า
เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่งบ้าน
กอใหญ่จ้า อืมตัวน่ะ ใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
นี่เฮ็ดจักดอกหนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดหน้าเลยสี่ดอกเอ้ยพี่
ใช่นี่
พี่
อ่าเหลือก็ยัง ออกเรื่อยๆบ่หนึ่งหนึ่ง
จักสิว่าจังได๋วิ
อักบ่หลายคือหลอบบางหัน
มันเป็นดอกเหลือว่าจักหนึ่งว่ะ
แต่ว่าดอกก็ยังงามอยู่เลย
นี่
อ่ะไปย่างก็สิฮอดรถแล้วล่ะ
จ้ะ
จึงเอาไปใส่กระตาหนึ่งอีกรถพุ่น
แม่น
อ๋อหนึ่งหนึ่งเป็นเฮ็ดปวกตาบบ่นี่
โอ้ยเห็ดปวกโอ้ยตาบอยู่ไอ้วิน
ปวกตาบหน่อย
ตาบมินิเพิ่นว่า เอ้า ขาเพิ่นผุเนาะ
เอาไปเติมแกงรวมกันหอมหวาน
นะ
เอาทางนี้หวาน
เห็ดมันปูจ้ะ
ผู้ใหญ่ครับ
เนียนจ้ะ
แบบ อยู่ทางล่างนี่สิบ่คือเทิงเขาได้รอบแรก ถึงขาวรอบแรกเป็นสีขาวนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไปมือก่อนนี่บ่พูดสองตาดเนาะ
แม่น
ตัวนี้มันปูเป็นสีเหลืองขาใหญ่ๆครับ
พี่อีกไอ้เว้ยนี่
ไก่ เกลือมัน มันนะเบิ่งบ่มียางนะครับบอกอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามียางเนี่ยเป็นเห็ดยางเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
คล้ายๆกันคือกันครับ ครับ
โอ้ยดอกนี่
ตูมเป็นครับ ขาใหญ่ ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
ท่านเฮ็ดนาเลียจ้ะ
นาเลลง <laughs> ย้ายมาพี่บ่น้องหนึ่ง นี่ก็แม่นบ่
เอาบ่ได้วิ อ่ะเอาตัวมันเอาได้พี่ พี่ เอาพี่อีก
ครับ
แพ็คคูเนาะ
มัน
แม่นจ้ะ
ทางนี้เฮ็ดหยังบัด
ฮัลโหล
หนึ่งหกแค่ดอก
ฮัลโหลดอกเดือง สีเหลืองเหลืองจ้า
กำลังเหลือมว่า เก็บมาหลายเติบไปได้มื้อนี้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางนี้ได้บ้าง
มาทางนี้ไปเป็นมันปูเด้อจ้ะอุ้ย ดอกขาใหญ่แฮะ
เก็บเห็ดออกจากตาตัวนี้ได้น้องหนึ่งบาน
แม่นจ้ะ
จังสิพาอวยลงไปทางโนนทองเพิ่นบานเนาะ
แม่น
เพราะว่าขึ้นมาทางสำนักสงฆ์น้องจองให้ก็ล่วงขึ้นมาเทิงค่ำเต็นนะครับตอนนี้อยู่ค่ำเต็น อยู่นี่ก็ได้เก็บแหน่เห็ดกอเห็ดละโงกเห็ดมันปูเห็ดนาแหลเนาะนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วครับก็สิพา เลี้ยวลงไปทางขวามือผมเพิ่นแล้วครับทางทิศเหนือนะครับของแผนที่
ก็อวยลงมือหน่อยวินเนาะ
อวยลงเมื่อเพิ่นแล้วครับไปหอดหัวสำนักสงฆ์น้องจองของให้เพิ่นแล้วครับรุ่นกันเบิ่งอีกสิมีเห็ดหยังแหน่ไปหอดพุ่นเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะอวยลงมาทางโซนโนนทองนะครับ ก็สิเข้าเบิ่งโฮมเห็ดกอใหญ่คือเก่าครับพอแล้วน้องหนึง
โอ้จะสามดอกเลย นี่
สามดอกบ่น้องหนึง
แม่นจ้ะ
แต่ละคือเห็นดอกเดียว
พี่ดอกสามมันอยู่พี่ พี่เด้
แต่ละ
นี่
เปลี่ยนคู่เลยวะ
งาม แม่นจ้ะ ติดกันอีกต่างหากเลยอยู่ เอานี่เด้ดอกสิ
สีมันวะกำลังจะยับออก นี่ดอกที่หา <laughs> ของห่มนี่ครับ เนาะนั่งเฝ้าเฮ็ดยังหนึ่งหนึ่ง
ไล่ซ้ายเลยจ้า
อู้ไก่คอนจะหน้าบานพูนนะครับเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดละโงกสีสมเนาะ
แม่นจ้ะนี่ละโงกสมละโงกแดงไอ้วินขาเป็นเป็นขุนได
โงกแดงบ่
แม่น
นี่นะครับไปหอดตาเลย
เฮ้ย มันงาบุเอ้าไอ้วิน
หัวหลุดเลยบ่น้องหนึ่ง
ขาเป็นหักนี่ถือแม่งกินมาจาก
งูกลอยออกได้นี่เนาะ
นี่ก็แม่นนี่
ใช่เลยหนึ่งหนึ่ง
นี่ เห็นได้นี่วิน ขาเพิ่นเอาไว้เพิ่นเจนซะเนาะ นั่น <laughs> ผู้เก็บอยู่เทิงคอนพี่เลย มองขาเห็นเนี่ยไม่ค่อยเห็น
อย่าสิยับไปพุ่นหนึ่งหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าขาค้อนอยู่ครับพุ่นนะ
ค่ะเขื่อเนาะ
เขือครับ ขานี้ก่อนหนึ่ง
จิ้มกะจิ้ม
เนี่ยอันนี้แล้วเนาะ
เมียนจ้ะ ธรรมดาไรวินเฮ็ดปลา แต่ว่าบ่บ่เห็นบานน้อยวินเนาะ
เห็ดละโงกขาวนี่หนึ่งหนึ่งกับเรือง
โอ้
<laughs> เอาปล่อยไว้
บ่บ่บ่เห็นบานหลายน้องนึงว่าสิออกเริ่มออกบ่จักเนาะ
แม่น
เพราะว่าหลายแต่ไข่กับจูมเนาะ
แม่น
ตัวนี้เห็ดเข้าไข่จ้า
เห็ดปวกก็ได้อยู่เด้อครับมื้อนี้ตะไคร้ก็ได้ละโงก ก่อแดงเห็ดเผิง
ละโงกก็ได้
<laughs> ตอนนี้ก็สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ เอาเห็ดไข่เลยก็พากัน เลาะหามานำปลานุ่นทองนะครับ จนมาหอดพี่แล้วครับทางออกหัวสำนักสงฆ์น้องจองของไห้ ส่วนทางนี้เห็ดบ่ค่อยออกปานใดนะครับ บ่คือทางโซนเข้ามาแรกๆกับส่วนกลางๆอยู่ทางถ้ำเต็นนะครับ เลาะเบิ่งผลน้องหนึ่งกระถาอยู่นอกพุ่นนะครับ ไปครับไปหาน้องหนึ่งไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับ หามีจะข้าวกันบ่มีก็ สิได้สรุปผลงานโดยรวมกันละครับบ้านมื้อนี้ หาเบิ่ง อีกอยู่โดนเติบเนาะว่างั้นนะครับน้ำมื้อนี้ กับน้ำแถวจังซี่แหละครับ พอมีนะครับสุเทื่อนั่น คันได้ออกออกหลายได้ครับแต่ว่านี่ออกเป็นบางหม่องนะครับส่วนนี้ครับ กลับมาเบิ่งผลงานโดยรวมน้ำหนึ่งกันเลยนะครับ เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
มันขนาดเดวินยามเฮ็ดอึดอึดเลยเนาะ
แม่นเบิ่งไกลๆครับ นี่ครับตาแหลกของเฮา
ตานี่จะเป็นเห็ดกอกับเห็ดละโงกเนาะจ้ะเพราะว่าเห็ดผึ่งหนึ่งเอามาใส่ตานี่เนาะ
แม่นครับ แล้วก็มี มีแต่กอกับละโงกมันบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะตานี่มีแต่กอกับละโงกจ้ะตานี่ก็จะมีสมเนี่ยจ้ะเป็นเห็ดกอเห็ดผึ่งเนาะจ้ะเห็ดลังแลแล้วก็เห็ดมันปูเนาะ
แม่นครับเห็ดกอนี่ก็มีแต่ตูมงามอยู่เลยมื้อนี้เนาะ
แม่นจะมีบานประมาณสามสี่บานนี่แหละจ้ะ
แม่นครับเห็ดไข่ก็ได้ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
ครับมื้อนี้เนาะ
<laughs> ก็ถือว่ามันจะเห็ดปวกตาบก็ได้อยู่เด้อจ้ะดอกหนึ่ง
แม่นครับพุ่นครับคักขนาดได้ครับพุ่นนะ
ยามเห็ดอึดหน่อยวินเนาะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินกับพาพี่น้องล่องเขาป่าน้องจองเบิ่งเนาะจ้ะหลังจากบ่ได้เข้าสองมื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานขนาดเลยเด้อจ้ะพี่น้องได้เป็นเห็ดกอหลักๆนี่จะเป็นเห็ดกอกับเห็ดละโงกเนาะจ้ะมื้อนี้เห็ดผึ่งขาลายจ้ะสุดหมานเลยจ้ะเด็กตาหนึ่งกับอีกเกือบเต็มเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดไม้ใดหม่องใดพี่น้องพี่น้องสิได้ฮู้ชนิดเห็ดที่เขาหาแล้วก็สิฮู้ไม้ที่เขาหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมก็ยังมีความหมาน มาตรฐานที่เก่านะครับในช่วงเห็ดวายนะครับบ่คิดว่าสิมาพ้อเห็ดหลายปานนี้นะครับมื้อนี้ ก็ต่างว่าสิเข้ามาเบิ่งหาข่าวให้พ่อแม่พี่น้องนำนะครับ ถ้ามีเวลาว่างหรือว่าสะดวกก็เข้ามาตามพิกัดตามหม่องตามหมายได้นะครับเป็นเห็ดตามที่น้องหนึ่งบอกไปแล้วนะครับผม ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ